สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับ อยู่กับผมนะครับชายพีนะครับ นี่นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอนะครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับผม คันนี้เป็น Nissan Note นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว V นะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับนะครับ รับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ นะครับ คันนี้มาในราคาเพียงนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับ ผ่อนนะครับผม ค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า นี่ครับ ใครหาอยู่ดูอยู่นะครับ บอกจริงๆบอกได้เลยครับผมว่ารถสวยสภาพเดิมเกรด A นะครับ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ใครสายนาวาร่าใครสายโน้ตนะครับ จัดได้เลยนะครับ รับประกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ นี่ครับเลนไฟหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วไฟนะครับ ใหม่ๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เหลี่ยมสันกันชนหน้านะครับ สวยคมนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ หน้ากระจังโครเมียมนะครับ ดูครับ หน้ากระจังแบบหล่อๆเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ช่องรังพงรังผึ้งนะครับ สภาพดีทั้งหมดนะครับ นะครับ เลนไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ขออภัยครับผมนะ ฝั่งขวานะครับ นี่ครับ เลนไฟหน้าฝั่งขวานะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงารอยครูดเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่ด้านล่างของตัวชนนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ นี่ครับ เนื้อสีผิวพรรณนะครับ ดูครับที่ฝากระโปรงนะครับ ร่องรอยไม่มีเลยนะครับ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเก็บสี ไม่ต้องไปทำสีหรือว่าขัดสีนะครับ สภาพนี้พร้อมจบที่นี่เลยนะครับ ลูกค้านะครับ พร้อมส่งมอบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะครับ นะครับ รอยต่อของตัวชนนะครับ ไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ เหลี่ยมสันคมสวยหมดนะครับล้อแม็กนะครับ แท้เดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้ได้แม็กขอบ สิบห้า นะครับ นี่ครับล้อแม็กสภาพสวยนะนะครับ ได้ยางดันลอปนะครับ ตัวนี้นะครับ ซีรีส์ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ยางปี หนึ่งเก้า นะครับ ยางติดรถมานะครับ สภาพยางนะครับ ดูครับ มีแตกรายงานแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับ ออกรถที่สนุคานะครับ เราดูแลให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนยางให้นะครับ นี่ครับ นะครับ อันไหนที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ ถอดทิ้งนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับผม นะครับ ในส่วนตัวกระโดดซุ้มล้อนะครับ โครงสร้างนะครับ ตัวถังเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับ รวมถึงตัวช่วงล่างด้วยเลยนะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างของตัวรถนะครับ สวยมากนะครับ เหลี่ยมสันคมชัดหมดนะครับ สีสวยนะครับ สภาพดีนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้พับปรับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับผม นะครับ มาในราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ งบไม่สูงนะครับคันนี้นะครับ ได้รถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ไปใช้งานเลยนะครับ แล้วบอกได้เลยว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับ Nissan Note นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว V นะครับ ตัวนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผม ไปเดี๋ยวพาไปชมภายในของผู้โดยสารกันนะครับ ดูครับผม ภายในกว้างมากๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ เบาะผ้านะครับ สีทูโทนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับดูสภาพเบาะครับผม ไม่ช้ำนะครับรอยฉีกรอยขาดไม่มีนะครับ นะครับรวมถึงเบาะผู้โดยสารดูครับ สวยนะครับใหม่นะครับภายในแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับไม่มีฟังก์ชันนะครับ นะครับสภาพพวงมาลัยสวยนะครับ นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับนี่หนังไม่มีลอกเลยนะครับ สวยมาก นะครับสภาพดีนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า นะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับคันนี้ นะครับนี่ครับผม นะครับหน้าตารีโมทกุญแจนะครับเป็นระบบพุชสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์พร้อมกัน นะครับหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ดูครับนะครับคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับสไตล์นิสสันนะครับเลขไมล์นะครับ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับรถปีสิบเก้านะครับ นะครับปีสิบเก้าไมล์ แปดหมื่น เฉลี่ยต่อปีเราไม่เยอะนะครับนะครับลองบวกลบคูณหารกันดูได้เลยนะครับในส่วนตัวหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นวิทยุ ซี ดี นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ นะครับช่ององช่องแอร์ดูครับผมหน้ากากวิทยุนะครับสวยมากนะครับตัวนี้เป็นดำ piano black นะครับ ดูครับผมไล่ลงมานะครับแอร์ออโต้นะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลด้วยนะครับแล้วแอร์เย็นฉ่ำนะครับนี่ครับขนาดเพิ่งสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้ก็เย็นแล้วนะครับลูกค้ามาทดสอบมาลองรถก่อนได้นะครับ นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับหัวเกียร์นะครับไม่ช้ำนะครับสภาพดีนะ นะครับแผงกงแผงเกียร์ที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ครับคอนโซลกลางนะครับเบรกมือนะครับ นี่นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะ นะครับผมในส่วนตัวคอนโซลหน้านะครับดูสักหน่อยครับ นี่ครับไม่มีรอยแตกนะสภาพเดิมๆนะครับ สวยมากนะครับคอนโซลหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูเอกสารกันนิดนึง นี่นะครับ Nissan Note นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว V นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับไมล์ แปดหมื่น กิโลนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับรถในรถสภาพสวยเกรด A ไปใช้งานนะครับ นี่ครับใครหานิสสันนะครับไว้ใช้งานอยู่นะครับ นะครับลองแวะมาดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับดู นะครับ หัวน็อตนะครับไม่แกะไม่ขยับนะครับบานพับแท้เดิมหมดนะครับ ทางด้านบนด้านล่างนะครับ นี่ครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ บอกได้เลยว่าเดิมจริงๆนะครับตรวจเช็คประวัติได้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับแผงประตูนะครับสี two-tone นะครับผม สวยครับนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังสักหน่อย ดูครับผมภายในดูครับกว้างมากๆนะครับ บอกได้เลยว่านั่งแล้วเข่าไม่ติดแน่นอนนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเหลือค่อนข้างกว้างเลยนะครับผม นะนะครับเบาะด้านหลังนะครับนี่ดูสภาพเบาะกันหน่อย นะครับเบาะสวยครับสภาพดีนะครับไม่สกปรกนะครับ แจ่มๆนะครับบอกได้เลยว่าแจ่มจริงๆ นะครับผมว่าจะลองพับเบาะหน่อยนะครับผมแต่ว่ามือเดียวนะครับนี่ปุ่มที่พับเบาะตรงนี้นะครับ ยกไม่ไหวนะครับ <laughs> นะครับขออภัยด้วยครับผมว่าจะพับเบาะให้ดูนะครับ นะครับในส่วนตัวฝ้าเพดานนะครับดู ใหม่กริปนะครับคีนๆแบบนี้เลยนะครับไม่สกปรกรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับ นี่ครับเหลี่ยมสันขอบบังโคลนหลังฝั่งขวานะครับดู นะครับไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับ แผงประตูสวยครับสภาพใหม่นะครับ แม็กหลังขวานะครับเป็นยังไงครับ นี่ไงสภาพนี้เลยนะครับ ระบบเบรกจะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับผมนะครับ นี่ครับเนื้อสีผิวพรรณนะครับเสมอกันหมดครับนะครับสีสวยมากนะครับสีนี้ดูแลรักษาง่ายเลยนะครับไม่จุกจิกนะครับ รอยขีดข่วนก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับ ขับสีขาวก็กลัวจะเหลืองขับสีดำก็กลัวจะเป็นรอยนะครับนี่นะครับขับสีบอลเงินเลยครับผมจบทุกอย่างนะครับ <laughs> นะครับเรนไฟท้ายนะครับสภาพใหม่ๆนะครับโคมไฟใสๆนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับสปอยลงสปอยเลอร์ฝาท้ายมีให้ครบหมดนะครับนี่ครับมาดูด้านท้ายของตัวรถกันหน่อย นี่ครับตูดอวบๆสวยๆนะนะครับสำหรับ Nissan Note นะครับ นี่ครับขับเดิมๆก็ดูดีนะครับเอาไปแต่งก็ดูสวยนะครับ นี่ครับคิ้วฝาท้ายนะครับ อันนี้เหมือนเป็นปุ่มเปิดนะครับ ใช่ไหมครับ มาผมเปิดให้ดูได้ในภายในนะครับ พอดีไม่ค่อยคุ้นชินกับรถนิสสันเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่ครับผมดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ขอบรางนงรางน้ำจุดเป็นอาร์คนะครับฝาท้ายนะครับเดิมทั้งหมดนะครับ นี่เป็นไงโครงสร้างเบื้องต้นนะครับเห็นเท่านี้นะครับ ก็เดาออกพอรู้ได้เลยนะครับว่ารถเดิมจริงๆนะครับสวยมากๆนะครับ นะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับถือว่าใหญ่เลยนะครับกว้างมากนะครับ นี่ครับพับเบาะลงไปนะครับเป็นแนวราบนะครับสามารถเก็บของได้อีกนะครับ ถือว่าพื้นที่เขาให้มาเยอะจริงๆนะครับ นี่ครับมันต้องกดนะครับผม นี่ครับ แต่พอดีผมมือเดียวนะครับ พับลงไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับลูกค้านะครับ มาลองดูตัวรถจริงกันก่อนได้นะครับมาพับเองกับตัวได้เลยนะครับ ยางอะไหล่นะครับมีให้ครบทั้งหมดนะครับอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ นี่ครับให้ดูในส่วนตัวพื้นยางอะไหล่นะครับ นี่ครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมาแน่นอนนะครับตัวนี้ นี่ครับถ้าลูกค้าออกรถไปนะครับไปตรวจเช็คตรวจเจอนะครับว่ารถตัดต่อตัวถังจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มานะครับลูกค้าเอารถมาคืนได้เลยนะครับบริษัทรับซื้อคืนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับลูกค้ามั่นใจหายห่วงได้เลยนะครับ นี่ครับฝาท้ายนะครับโช้คไม่เสียนะครับแล้วไม่มีเสียงดังด้วยนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ นุ่มๆเนียนๆนะครับ Nissan Note คันนี้นะครับใครหาอยู่ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบจับรีบจองกันได้เลยนะครับโทรมาเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์อยู่ได้เลยนะครับ นี่ดูครับ เดินไปท้ายหลังซ้ายนะครับกันชนหลังพร้อมไฟทับทิมนะครับล้อแม็กนะครับบอกได้เลยว่าสวยทั้งสี่ล้อนะครับร่องรอยไม่มีนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับเนื้อสีสวยเหมือนกันหมดนะครับ ไม่เก่านะครับแล้วไม่ช้ำนะครับ ดูครับ เปิดมุมไหนก็ดูดีนะครับรถสวยนะครับ นี่แจ่มมากๆนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ออกรถได้หมดเลยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่สะดวกมารับรถนะครับ ใช้บริการรถสไลด์ได้เลยนะครับ ไปส่งให้ยันหน้าบ้านเลยนะนะครับผม นี่ดูครับ โครงสร้างด้านในนะครับ หัวน็อตฝั่งซ้ายนะครับ สภาพเป็นไงดูครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ ไม่มีรอยสะกิดแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดิมมากนะครับ เดิมจริงคันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะครับ ลูกค้าอยากมาดูรถก็มาได้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ร้านอยู่ถนนร่มเกล้านะครับ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับ ลูกค้ามาไม่ถูกนะครับ search Google Map ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าสนุกคาร์นะครับ แล้วขับตาม จี พี เอส มาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หรือว่ามาไม่ถูกอีกก็โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเซลล์ไปรับถึงที่เลย <laughs> นะครับ ช่วงลงช่วงล่างซุ้มล้อเดิมทั้งหมดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ภายนอกภายในเราดูกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับผม ไปครับ มาครับผม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับ ดูห้องเครื่องรถปี สิบเก้า ไมล์แปดหมื่นโลครับ ดูครับ ใหม่กริบเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ แล้วดูคานหม้อน้ำครับผม เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับ เป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ดูสภาพห้องเครื่องก่อนนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ดูครับผม สภาพห้องเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วซึมนะครับ ดูครับผม นี่เลขตัวถังอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้ากด stop นะครับ เข้าไปที่ศูนย์นิสสันนะครับ เอาเลขตัวถังนี้ไปเช็คประวัติได้เลยนะครับ นี่ครับ ซับในบังโคลนหน้านะครับ แผ่นเพจนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมนะครับ ของแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่ถอดไม่แกะแน่นอนนะครับ น็อตบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับ นี่ครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ น็อตยึดบังโคลนนะครับ ขายึดไฟหน้านะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ สภาพเดิมหมดนะครับ นี่ดูครับไล่มานะครับผมนะครับ ชุดท่อยางท่อหม้อนงหม้อน้ำต่างๆนะครับ สภาพดีทั้งหมดนะครับ ฐานแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีค่าน้ำกลน้ำกัดรั่วซึมลงไปนะครับ ให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะครับ นี่ครับ ตามมงตามแมวนะครับ ผมไฟนะครับ ชุดสายไฟนะครับ ไม่มีรอยดูดให้หนูกัดนะครับ นี่ครับ ชุดกระโหลกนะครับ ชุดเบ้าโช้คนะครับ จุดแม่น้ำเดิมทั้งหมดนะครับ หัวน็อตนะครับ ใสนะครับ ไม่มีรอยขอดนะครับ ด้านบนด้านล่างเดิมทั้งหมดนะครับ ฝากระโปรงหน้าของแท้นะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวยมากนะครับ สวยทั้งคันเลยนะครับสำหรับ Nissan Note คันนี้นะครับ ใครหาอยู่ดูอยู่นะครับ รีบจับรีบจองนะครับ เป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ลูกค้าได้รถสวยสภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับ แล้วใช้งานต่อได้ยาวๆเลยครับผมนะครับ รับประกันว่าไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนนะครับ รถที่สนุกคาร์นะครับ เราคัดสรรคัดเกรดคุณภาพมาจริงๆนะครับ ไม่ใช่เอารถ ตัดต่อตัวถังรถชนหนักรถแบบว่าไม่เดิมนะครับ มาใช้มาจำหน่ายนะครับ รถเราคัดสรรคัดเกรดกันจริงๆนะครับ ลูกค้าไว้ใจวางใจได้เลยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับ Nissan Note คันนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมหรือว่าถูกใจชอบใจนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ